ในกุรอานก็มีมาโบทั้งหลายครับในกุรอานวลาตักตุลูเอาลาดะกุม min issara อิมลากยังมา ห้าม นี่พวกนี้นี่ท่านผู้ว่าที่เคารพผู้ว่าเคารพเป็นกันเองแรงตายไวสวยชัดเจนกับท่านท่านนี่ต้องเจริญแน่ตอนหน้าผมเล่นปะเนี่ยหรอกนั้นก็ว่ากันละจ้ะ อันนี้เราอยู่กันได้บายใจพี่น้องผมไม่มีเขียดต้องลงสรุปว่าศีลนี่พี่น้องนะ
ทุกเดือนนะครับ
ในกุรอานมี
น่ารักครับน่ารัก
ถึงในศาสนาพุทธในบาลีหนังสือนวโกวาทนักธรรมสีนาสามสิบเสบรรทัดขึ้นมาเตลางนับว่าเสตะเขาเขียนไว้ว่าปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ทกไหมพ่อหลวงถ้าตัวว่าไม่ทกผมไอคนจังเงินพ่อหลวง อ่าโทกไอ้ทางมาโทกกับผมได้มาลาวทีหลังตัวนี้เราไม่เชื่อเหมือนกันแล้วลบไปลบมากันดินะครับอ่านี่พี่น้องอยู่กันปะนี่นี่ท่านผู้ว่าคนนาวีเขาอยู่กันปะนี่ผมมาดิจะนะครับท่านเออท่านโทก็ต้องมาท่านนายกสุธีโทว่าครูมินต้องมาครับ ไม่ได้เลยเพราะคนนาวีนี่มันนี่เป็นจังหวัดเลยต่อไปนี่ไม่ได้นะครับไอ้เกียรติถึงต้องลงสรุปว่านี่สรุปพี่น้องผมรีบที่สุดศีลตรงกันเลยกับกุรอาน นี่ผมพูดต่อหน้าท่านประธานครับตกลงศีลข้อสองก็เหมือนกันมานิกตอนครับเอาอย่าบัลลอฮุลุนนั้นคนจะไปเอาของเพื่อนเข้านรก จริงไหมท่านเออตัวอยากข้อนะตัวน้าพระนะตัวระวังนะเออถึงรู้กันเหมือนกันอทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิห้ามหลักของเขาเอาของเขานี่ไม่ได้ตกลงทะเลงภาษาวัยรุ่นเขาเรียกว่าศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์แล้วศีลข้อที่สองห้ามลักทรัพย์แล้วข้อไหนครับที่ห้ามรักเธอสวัสดีครับ
ครับ ครับ